สวัสดีครับทุกคนขอต้อนรับเข้าสู่บทเรียนอาหารและสุขภาพศึกษานะครับ วันนี้เราจะมาเรียนในหัวข้ออะไรไปดูกันนะครับสำหรับคลิปนี้นะครับเราจะมาเรียนในหัวข้อการดูแลสุขภาพกายและใจให้สมดุลนะครับ การดูแลสุขภาพกายและใจให้สมดุลนะครับ คือความเจ็บป่วยที่เกิดขึ้นกับคนเราเนี่ยนะครับ มักจะมีสาเหตุสำคัญอย่างหนึ่งนะครับ มาจากการที่ร่างกายและจิตใจของเราเนี่ยเสียสมดุลไปนะครับ โดยที่มีปัจจัยจากสภาพแวดล้อมนะครับมลพิษมลพิษ สารเคมีนะครับ ฝุ่นละออง และเชื้อโรคนะครับ รวมถึงการดำเนินชีวิตประจำวันนะครับ ที่มีความเร่งรีบ มีความแข่งขันนะครับทำให้เกิดผลต่อจิตใจนะครับ เช่น ความเครียด ความวิตกกังวลนั่นเองนะครับ ซึ่งถ้าหากเราเนี่ยเครียดมากๆนะครับ หรือพักผ่อนไม่เพียงพอนะครับ ฮอร์โมนความเครียดเนี่ยจะสูงขึ้นนะครับ การทำงานของระบบฮอร์โมนอื่นๆนะครับ ก็จะส่งผลกระทบกระเทือนไปด้วยนะครับ เช่นมีภูมิภูมิแพ้ที่ผิวหนังนะครับ เป็นสิวเรื้อรัง ท้องอืดนะครับ อาหารไม่ย่อยนะครับ ท้องผูก ท้องเสียนะครับ นอนไม่หลับก็คือจะมาหมดเลยครับ วันนี้นะครับจึงขอแนะนำวิธีการสร้างสมดุลทางด้านจิตใจและร่างกายนะครับ เพื่อเพิ่มคุณภาพชีวิตให้ดีขึ้นนะครับ โดยมีหลักการ ห้า ข้อดังนี้นะครับ หมั่นออกกำลังกายนะครับ เพื่อเสริมสร้างให้ร่างกายของเราเนี่ยแข็งแรงสมบูรณ์นะครับ เพราะจะช่วยทำให้หัวใจและปอดแข็งแรงนะครับ เอ่อ เลือดเนี่ยไปเลี้ยงสมองได้มากขึ้นนะครับ ช่วยลด เอ่อ คอเลสเตอรอลนะครับ ทำให้เกิดโอกาสเนี่ยเส้นเลือดอุดตันลดลงนะครับ ส่งผลดีต่อ เอ่อ ระบบย่อยนะครับ และระบบขับถ่ายนะครับ และยังช่วยให้นอนหลับสนิทอีกด้วยนะครับ รับประทานอาหารที่มีประโยชน์นะครับ และจำเป็นต่อร่างกายนะครับ ควรดื่มน้ำให้เพียงพอนะครับ ไม่ควรกินอาหารที่เป็นกรดหรือเป็นด่างมากจนเกินไปนะครับ แต่ถ้าเมื่อไหร่ที่ร่างกายและอวัยวะของเราเนี่ยมีความร้อนนะครับ อาหารที่มีฤทธิ์เย็นนะครับ จะช่วยปรับสมดุลของร่างกายเราได้นะครับ เอ่อ อาหารที่จะกินได้นะครับ ก็คือผักบุ้งนะครับ แตงกวา และหัวปีนะครับ เป็นต้นนะครับ ส่วนผลไม้นะครับ ควรเป็นประเภทมังคุด มะยม แตงโม แตงไทย เป็นต้นนะครับ ต่อมานะครับ เป็นการพักผ่อนให้เพียงพอนะครับ เพราะการอดนอนเนี่ยจะทำให้ระบบการเผาผลาญในร่างกายเนี่ยไม่ดีนะครับ ฮอร์โมนก็จะทำงานผิดปกตินะครับ เกิดการ เอ่อ ติดขัดนะครับของเมตาบอลิซึมนะครับ และส่งผลต่อด้านอารมณ์และจิตใจนะครับ เสริมสร้างจิตใจให้แข็งแรงนะครับ โดยการฝึกทักษะการผ่อนคลายนะครับ ดูแลจิตใจเพื่อรับมือกับความเครียดอย่างสม่ำเสมอนะครับ แล้วก็หยุดคิดเรื่องเครียดๆต่างๆนะครับ หากิจกรรมทำนะครับ อย่างเช่น เอ่อ ฟังเพลง ดูหนัง เล่นกีฬา ท่องเที่ยวนะครับ เป็นต้นนะครับ ข้อสุดท้ายนะครับ คอยสังเกตดูแลเอาใจใส่ตัวเองนะครับ ทั้งกายและใจเลยนะครับ ว่าอยู่ในสภาวะเนี่ยที่สมดุลหรือไม่นะครับ ทำอะไรเกินไปหรือขาดเกินไปนะครับ ให้ฟังเสียงของร่างกายและจิตใจของเรานะครับ เพื่อที่เราเนี่ยจะได้รู้ว่าเราควรปรับตัวเองยังไงให้ร่างกายนะครับ แล้วก็จิตใจด้วยนะครับ ให้อยู่ในสภาวะสมดุลนั่นเองนะครับ สำหรับคลิปนี้ขอขอบคุณครับ